โลกิถูกเสนอเป็นภาคีอัศวินเทพ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับทำไมการโลกินั้นถึงได้รับการเสนอในการเป็นหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้า แต่จริงๆแล้วนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างและกัน ดูเหมือนจะเป็นคำใบ้ของอาจารย์โอดะว่าทำไมโลกินั้นถึงได้รับข้อเสนอที่มันดีงามขนาดนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าถ้าพูดถึงชายนะครับที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงเวลานี้ของวันพีชนั้นเนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับชายที่ชื่อว่าโลกินั่นเองนะครับกับบุรุษผู้ที่มีความเพียบพร้อมสุดๆเลยนะครับที่จะนั่งบัลลังก์ต่อจากกษัตริย์ฮาราวนะครับแต่ด้วยนิสัยของตนเองและกันที่เกเรตั้งแต่เด็กๆนะครับด้วยนิสัยต่างๆความน่าเชื่อถือจนทำให้เนี่ยทางด้านของโลกินั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับความไว้วางใจและกันจากคนในประเทศนะครับจนเนี่ยเขาก็มีการพูดแหละครับว่าโลกินั้นเป็นผู้สังหารพ่อของตนเองนะครับอย่างกษัตริย์ฮาราวนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือดูเหมือนว่าโลกินั้นจะปฏิเสธสิ่งสิ่งนี้โดยเขานั้นบ่งบอกชัดเจนว่าเขานั้นไม่ใช่ผู้ที่สังหารนะครับพ่อของตนเองอย่างกษัตริย์ฮาราวนะครับมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆแต่โอเควันนี้เราจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่เราจะพูดถึงนะครับประเด็นปริศนาละกันว่าทำไมโลกินั้นถึงได้รับข้อเสนอในการเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพทั้งที่จริงแล้วพวกเผ่ามังกรฟ้านั้นเนี่ยเป็นพวกที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีตนเองมากๆเลยคือพวกมันนั้นเนี่ยแทบไม่อยากจะเอาใครนั้นมาเข้าร่วมนะครับในการเป็นเผ่ามังกรฟ้ากับตนเองแต่ที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับทำไมถึงยอมมอบสิทธิ์สิทธิ์นี้ให้กับโลกิเลยล่ะทั้งที่มันเป็นอะไรนะครับที่แบบโอ้โหมันแบบเลอค่านะสำหรับพวกเขานะครับจริงๆเราเห็นหลายกรณีแล้วที่เทียบเคียงมาก่อนหน้านี้ที่แบบถูกปฏิเสธเลยในการเป็นเผ่ามังกรฟ้าวันนี้เราเลยมาพูดกันเพราะว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจว่าอาจจะมีจุดเชื่อมโยงบางสิ่งบางอย่างละกันนะครับถึงประเด็นที่ว่าโลกินั้นถึงมีสิทธิ์ที่สามารถเข้าร่วมเผ่ามังกรฟ้าได้และเหมือนเดิมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้แบบเต็มๆอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเกริ่นไปละครับว่านะครับพวกเผ่ามังกรฟ้านั้นเนี่ยก็มีต้นสายมาละกันเนาะตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อ แปดร้อยเก้าร้อย ปีก่อนเป็นเหล่าบุคคลที่สามารถชนะนะครับในตัวของจอยบอยได้แล้วก็มาตั้งกันนะครับเหมือนกับว่าเป็นพวกตระกูลต่างๆตั้งกันมาจนกลายเป็นเผ่ามังกรฟ้าและพวกมันนั้นเนี่ยค่อนข้างนะครับหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีตนเองมากๆไม่เชื่อผู้ใดนะครับไม่ต้องการเข้าร่วมกับใครทั้งสิ้นเลยนะครับก็คือเห็นทุกคนนั้นต่ำต้อยไปกว่าตนเองมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าในเมื่อนะครับ mindset ของเผ่ามังกรฟ้าเป็นอย่างนั้นและทำไมเนี่ยถึงอยากได้โลกิในการเข้าร่วมในการเป็นภาคีอัศวินเทพนะครับทั้งที่เกลียดฉันนะครับโอ้โหผู้คนปกติมากมายเลยอย่างง่ายๆเลยนะครับการที่มันนั้นเนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างหมายถึงว่ามาอยู่กับคนปกติเนี่ยก็ยังมีใส่ที่ครอบหัวเอาไว้ feel แบบว่าไม่อยากจะหายใจร่วมนะครับกับพวกคนปกติทั่วไปนะครับเป็นลมหายใจที่สกปรกสำหรับพวกมันนี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ถึงความชัดเจนนะครับว่าพวกมันนะเนี่ยเป็นพวกอ่ะระยำแค่ไหนละกันแล้วพูดแบบนี้ง่ายๆเลยหรือแม้กระทั่งคนที่เคยเป็นเผ่ามังกรฟ้ามาก่อนเนี่ยยังเคยถูกปฏิเสธเลยนะในการจะกลับมาเป็นเผ่ามังกรฟ้าอ่ะก็คือโดฟามิงโกนั่นแหละหลังจากที่พ่อของโดฟานั้นเนี่ยก็คือต้องการจะใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไป จนโดฟานั้นก็จัดการนะครับสังหารตุเย่พ่อตนเองไปแล้วก็กลับมาเป็นเผ่ามังกรฟ้าแต่ก็ถูกปฏิเสธ จึงทำให้มันก็บ่งบอกชัดเจนว่าอ่ะในการจะกลับมาเป็นเผ่ามังกรฟ้ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอาจจะต้องมีเส้นสายนิดนึงอย่างพี่แชงนั้นเนี่ยอ่ะก็เคยเกือบกลับมาเป็นเผ่ามังกรฟ้านะแต่ในท้ายที่สุดพี่แกนั้นก็อยากจะใช้ชีวิตนะครับในการเป็นมนุษย์ปกติทั่วไปซึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือทำไมโลกินั้นถึงได้รับข้อเสนอนี้นะครับซึ่งจริงเนี่ยอ่ะเราอาจจะมองดูผิวเผินตอนแรกเนี่ยก็ feel แบบว่าโลกิเก่งง่ายเก่งจนอยากนะครับให้มาเป็นหนึ่งในพวกภาคีอัศวินเทพเหมือนได้กำลังรบชั้นดีนะครับต้องการยึดครองนะครับประเทศเอลบาฟแต่นะครับอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแต่เมื่อเรานั้นลองมาบรรจบกันแล้วกันนะครับกับเหตุการณ์เนี่ยที่แบบว่ามีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องกษัตริย์ฮาราวที่ในตอนนี้เนี่ยก็ดูแม่งๆเหลือเกินว่าเฮียกษัตริย์แกนั้นน่าจะไม่ใช่คนดีแล้วนั่นแหละครับด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่แอบส่งเด็กคนยักษ์เอลบาฟเนี่ยก็คือส่งไปนะครับให้กับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับให้เป็นทาสเผ่ามังกรฟ้าหรือเป็นทหงทหารอย่างที่เราได้เห็นมันน่าสนใจตรงที่ว่าเนี่ยก็คือทางด้านของซอมเมอร์นั้นเนี่ยก็มีการพูดนะครับอย่าพูดกับแชมล็อกอะว่าเนี่ยมาที่เอลบาฟมาทำไมก็คือมาเคารพศพนะครับของกษัตริย์ฮาราวหรือเปล่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าอ้าวแบบนี้แปลว่ามันต้องเคยรู้จักกันหรือว่านะครับกษัตริย์ฮาราวนั้นเคยแบบว่าอาจจะเคยส่งเด็กไปหรือถ้ามองอีกแง่มุมนึงกษัตริย์ฮาราวนั้นอาจจะเป็นนะครับบุคคลเนี่ยที่เป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพหรือเปล่านะครับ feel แบบว่าเป็นภาคีอัศวินเทพเนี่ยเคยร่วมมือนะครับกับซอมเมอร์มาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันคงไม่มีการพูดประโยคนะครับที่ดูแนบชิดขนาดนี้หรือเท่ากับว่านะครับทางด้านกษัตริย์ฮาราวนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้าแต่ไอหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นเผ่ามังกรฟ้าโดยกำเนิด feel แบบว่ามีสายเลือดเผ่ามังกรฟ้าอยู่กับตัวเองหรือเปล่านะครับก็เลยถูกนับเข้าไปซึ่งอันนั้นโอกาสน้อยมากๆหรืออีกแง่มุมหนึ่งนะครับก็คือถูกเชิญไปก่อนหน้าเนี่ยนานมาแล้วนะครับถูกยอมรับด้านฝีมือว่าให้เป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะก็มีโอกาสสูงจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะมีการชักชวนลูกของกษัตริย์ฮาราวอย่างโลกินั้นเนี่ยมาเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะผมมองว่าก็โปเชนะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะชวนโลกิแต่เพียงแค่ว่าโลกินั้นเนี่ยไม่อยากจะเป็นนะครับหนึ่งในภาคีอัศวินเทพเท่านั้นเองแล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือทางด้านโลกินั้นแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้จักแชมร็อกนะครับเพราะว่าโลกิก็เพิ่งมาตกใจที่รับรู้ว่าผมแดงแชงคูที่จับเขาเอาไว้เนี่ยก็มีฝาแฝดอย่างแชมล็อกนะครับเท่ากับว่าโลกิก็ไม่ได้รู้จักแชมล็อกมาก่อนหน้านี้แต่อาจจะรู้นะครับพิษสงละกันของพวกนะครับภาคีอัศวินเทพที่มาเนี่ยอย่างพวกอาซอมเมอร์กิลลิงแฮมพวกนี้นะครับเพราะว่าพอสองคนนี้ปรากฏตัวขึ้นและสร้างความปั่นป่วนในเอลบาฟโลกินั้นนะครับก็เริ่มในทันทีนะครับคือแบบว่าต้องให้เขาเนี่ยปลดปล่อยเข้าไปซะเดี๋ยวเขาจะไปช่วยคนอื่นเองก็คือโลกิคงรับรู้นะครับถึงความอันตรายและการถึงพลังความสามารถนะครับของพวกภาคีอัศวินเทพพวกนี้ มันจึงเป็นที่มาที่ไปนะครับที่เราได้เห็นทั้งหมดเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงตอนนี้ว่าโลกินั้นนะครับน่าจะเป็นบุคคลหนึ่งเลยนะครับที่จะมีส่วนสำคัญและกันในการต่อสู้กับพวกนะครับภาคีอัศวินเทพและการที่โลกินั้นเคยถูกได้รับข้อเสนอนี้อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงกับกษัตริย์ฮาราวก็เป็นไปได้และผมมองว่าอีกไม่ หนึ่งถึงสอง ตอนนี้เราคงได้รับรู้ความจริงแล้วนะครับว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นสรุปแล้วเนี่ยเฮียแกนั้นดีหรือร้ายนะครับเป็นผู้ที่หักหลังนะครับฝั่งเอลบาฟจริงๆหรือเปล่าและนะครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไหนนะครับในการเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพก่อนหน้านี้เพราะว่าการที่นะครับกษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยจะได้รับการเคารพก็คือทางด้านของแชมป์เราพูดแหละว่าเออมาเคารพศพกษัตริย์ฮาราวหรือเปล่าการที่พูดถึงระดับนี้เนี่ยเท่ากับว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่ามันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่มากไปกว่านะครับก็คือต้องการใช้งานกษัตริย์นะครับคือพวกเผ่ามังกรฟ้ามันไม่เคารพมนุษย์ปกติอยู่แล้วแต่ถ้าหากได้รับนะครับการเป็นหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้าหรือเป็นภาคีอัศวินเทพจริงๆและถ้าบอกว่ามาเคารพศพอันนี้ผมมองว่าดู make sense มากกว่านะครับจึงทำให้อ่ะเราก็ต้องรอดูนะครับและมันน่าสนใจมากเลยนะว่าที่มาที่ไปของกษัตริย์ฮาราวนั้นคืออะไรอาจจะเป็นจุดนะครับที่ลากลึกไปจนกว่าที่พวกเรานั้นคาดคิดก็เป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ถือว่าเป็นการเปิดเรื่องวันพีชมาได้น่าสนใจเลยตามสไตล์อาจารย์โอดาและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคิดว่าโลกินั้นจะมีสายสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับพวกเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่ากษัตริย์ฮาราวนั้นเป็นคนดีเป็นคนหักหลังหรือเป็นยังไงกันแน่ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับที่ทำพูดวันนี้เพราะเชื่อว่าอีกหนึ่งสองตอนอาจจะมีการเปิดเผยนะครับและคงจะมีอะไรที่มันคืบหน้ามากกว่านี้ให้พวกเรานั้นได้รับชมนะครับอ่ะก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องวันพีชที่เรารู้มาก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกันและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ